เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ คือด้วยความที่ตอนนี้เรามีพรรคการเมืองเกิดใหม่
ครับ
อยู่ด้วย
คนอาจจะมีคนรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างเนี่ยมันก็ต้องหาวิธี <laughs> ทำยังไงเนี่ยให้ชื่อพรรคคือเรื่องการโฆษณานะการสร้างความจดจำ
ค่ะ ใช่ค่ะทำยังไงให้พรรคเป็นที่รู้จักและเป็นที่จดจำโดยใช้ต้นทุนให้น้อยที่สุด
นะ ครับ
แทบถ้าไม่เสียตังค์เลยจะดีมาก
คือเมื่อก่อนเนี่ยคุณณัฐยาคุณผู้ชมจะเห็น
ค่ะ
นักการเมืองหน้าใหม่เขาหวังจะให้คนในพื้นที่เขาได้เห็นนะ
ค่ะ ค่ะ
ออกทีวีใช่ไหมแต่ว่าตัวเองอาจจะไม่ได้อภิปราย
ใช่ ค่ะ
นะเขาก็จะไปช่วยพวกดาวสภา
อืม
อย่างเช่นใคร เช่นคุณเฉลิม
อืม
นะว่าคุณเฉลิมเวลาอภิปรายเมื่อก่อนต้องมีชาร์ต
ใช่ใช่
นะเปิดชาร์ตที่1ชาร์ตที่2 เนี่ยสมมติผมเป็นหน้าใหม่เนี่ยผมก็ต้องไปอาสาช่วย
โอ้แล้วคนชอบ
คุณเฉลิมเดี๋ยวผมช่วยเพราะ
ค่ะ ค่ะ
คุณเฉลิมเวลาอภิปรายแกจะต้องเลือกเวลา prime time 2 ทุ่ม
ใช่แล้วก็คนก็จะติดตามอยากจะฟังคุณเฉลิมอภิปรายแล้วก็หรือบางคนถ้าไม่มีตำแหน่งในการเปิดชาร์ตนะก็มานั่ง
คนก็จะติดตาม
ทั้งข้างๆนั่งทั้งข้างหลัง
ให้อยู่ในเฟรมอ่ะ
เมื่อวานนี้เห็นคนหนึ่งประมาณว่ากำลังยืนอภิปรายอยู่แล้วก็มีสสข้างๆเนี่ยเขาบอกเขาเรียกเลยนะ
เข้ามา
แล้วดึงเก้าอี้เพื่อนให้มาอยู่ในเฟรมก็มีเหมือนกันแต่นี่ล่าสุดมิติใหม่
อ๋อ ครับ
ของการให้สังคมและประชาชนได้รู้จักพรรคใหม่คือพรรคเศรษฐกิจไทยเขาทำอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ
โอ้นี่เป็นการลงทุนที่น้อยมากเลยนี่นะครับ
แล้วน่ารักนะคนดูแล้วก็อมยิ้มอ่ะคือกล้องเนี่ยเขาก็จะแพนไปเรื่อยๆเนาะแพนไปเรื่อยๆแบบนี้แล้วก็คือมันก็ถ่ายทอดสดไปด้วยนะคะทางทีมของเศรษฐกิจไทยก็คงกลัวว่าเดี๋ยวชื่อจะไม่ได้เป็นที่จดจำ
คือไม่รู้ว่าที่นั่งกลุ่มก้อนตรงนี้พรรคอะไร
ก็เลยเลื่อนป้ายเนี่ยไปตามกล้องด้วย
โอ้นี่เป็นมิติใหม่เลยนะ
มิติใหม่
เป็นมิติใหม่เลยในการโปรโมทพรรคตัวเองแบบไม่ต้องใช้สตางค์เลย
คนในวงการทีวีจะเรียกว่านี่เป็นตัววิ่ง
ตัววิ่งอ๋อ
ตัววิ่งก็คือที่คุณเห็นอยู่ข้างล่างจอแล้วมันวิ่งไปเนี่ย
มันวิ่งนะมันวิ่งไปไอ้นี่ก็ป้ายวิ่ง
อันนี้ก็วิ่ง เป็นป้ายวิ่งแบบแมนนวล
มีคนในโซเชียลบอกว่านี่ใช้หลักการของสายพานชาบู
<laughs>
<laughs> อันนี้เป็นเบาๆนะครับคุยเรื่องเครียดๆมาเอาเรื่องเบาๆมา
ค่ะ
สอดแทรกกันบ้างนะครับ
ค่ะ